ตรงไม่เป็นไรนะไม่ต้องออกได้นะ
ทุกคน
พี่เอขอบคุณมากครับพี่เอแต่คุณเนต
ดูคุยกับหนู
ไม่พอเราเปิดตรงอะพอเราเปิดตรงคนก็คิดว่าแบบ เขาก็เบื่ออย่างเงี้ยน่าจะแบบแต่ว่าเรางานทุกวันไง
ค่ะ
แล้วเราไม่ค่อยมี FC ที่ว่าจะมา support
หนูจะอยู่ได้ก็ตุงเนี่ยแหละค่ะจริงๆหนูจะอยู่ได้ก็เพราะระบบตุงเนี่ยแหละได้กำลังใจจากทุกคน
เป็นหลัก ใช่ จะอยู่ได้ก็เพราะระบบตรงของทุกคนนี่แหละกำลังใจจากทุกคนนี่แหละ
ชีวิตหนูจะรอดเดือนนี้ไม่ได้
17แดงแล้วครับขอบคุณมากครับพี่เอ
หนูก็ต้องพึ่งพี่ๆ FC ทุกคน
อีก23แดงครับทุกคน
ให้หนูได้มีกำลังใจในการทำงานนะคะโอ้ยทำไม ตุงดีจัง ทุกคนมาหาหนูมั่งที
อะไรคนดูพี่น้อยหนูอีก ย่าเดี๋ยวคนไป
มาหาหนูมั่งมาตุงให้หนูบ้าง
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ดู
ทุกคนไป
หนูอยากขอบคุณมั่งอะ
กันเลยไปกันต่อ อีก23แดงครับ วันนี้ผมเปิดไว้40แดงพอ
ยิวเอ้ยเก็บโบหมดแล้วฮะ
เจ้าพ่อยิวนะครับจะซื้อของเปเจ้าพ่อยิว
คางอะ เนี่ย
ซื้อของเล่นเปเจ้าพ่อยิวนะทุกคนถ้าได้ 40แดง
ยังเก็บอยู่ปะ ไม่เก็บแล้วเหรอ
มาช่วยกันคนละ1แดงนะทุกคนฝากกำลังใจให้กันนะครับ
หน้าเรียบแล้วเหรอ
มาช่วยเป็นกำลังใจให้กัน
ตรงนี้ไปแล้วอะ ไม่ทำรับหน้า
สวัสดี90คนครับ
สวัสดี141คนค่ะ ช่องของคนน้อยก็หนูอีกแต่ไม่มีใครตรงให้หนูเลย พี่วันขึ้นมานะตรงไม่หยุด ชอบแต่ว่าเวลาที่แบบคนตรงต่อกันนะสนุกดิ
อันนี้คือเจ้าพ่อยิวของผมนะครับเจ้าพ่อยิว
ไม่ได้แล้วหนูขึ้นรูปอยู่ละ
จะซื้อของ เพื่อ เปย์เจ้าพ่อยิวนะครับ1ใบเทานะฮะถ้าหากว่าได้4ใบเทานะ ผมเปย์เจ้าพ่อยิว1ใบเทาเลยวันนี้ อยากได้เบเบ้ซื้อให้เลย แต่ผมต้องได้4ใบเทาก่อนนะทุกคนมาช่วยกันนะครับไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันโอเคครับทุกคน้
นี่ เจ้าพ่อยิวมาแล ว
ขอบคุณนะครับพี่เอที่เข้ามาแวะมาหากันนะครับ
ทุกคนมาช่วยเจ้าพ่อยิวกันครับ นี่เจ้าพ่อยิวแอคอาร์ต
ยังไงก็ฝากกำลังใจให้กับดาวไลน์ด้วยนะครับ
น่ารักมาก
มาเป็นพลังใจให้กันนะครับพี่สาววันนี้สวัสดีครับ พี่ชาลีลาสวัสดีครับ
ทุกคนเร็วมาช่วยกันตุงคนละหนึ่งแดงสองแดง มีไหมยังกิฟ
คนดูจะถึง100แล้ว
ช่วยให้ได้สัก5แดงสิ
มาช่วยตุ้งเป็นกำลังใจให้กันนะครับทุกคนจ้า เรามาลุยกันเร็วทุกคนถ้าครบแล้วผมก็จะไม
อะไรอะ จะทำได้ไหม
่จู้จี้ทุกคนละ
ทำได้หรือเปล่ามาสิคะเนี่ยคือรูปยิวอยู่เนี่ยเปิดตรงให้ยิวทุกคน ให้ยิวกับแม่หญิง จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ใครอยาก ไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันโอเคครับพี่เอใครอยากให้เจ้าพ่อยิวได้ ของเล่นก็มาช่วยกันตรงกันนะ
หนูอยากเล่น
โอเคไม่เล่นไม่เล่น โอเค บอกมันล่วงหน้ามันก็นี่ ง่วง กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยนะ บนเจ้าพ่อยิวไว้นะครับตอนนี้
เอาหมดแล้วเหรอเก็บเยอะเหรอนิดเดียวไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้บนเจ้าพ่อยิวไว้ ขอบคุณครับพี่ชวีวานที่กดติดตามนะครับ
ขอบคุณนะคะ
มาเป็นกำลังใจให้กัน